ของแจกวีว่าราเวสป้าวันที่แปดมาแล้วครับ อี พี นี้นะครับผมเราจะมาแกะถุงรีวิวกันนะครับว่าในถุงเนี้ยจะมีอะไรบ้างที่เราจะแจกในวันที่แปดมีนาหรือวันเสาร์ที่ถึงนี้นะครับผมคาราวานแคมปิ้งนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่าห้า dealer รวมกันจัดงานนี้ตั้งใจจัดกันขึ้นมาเลยนะครับผมก็กำหนดการคร่าวๆนะครับก็สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนนะครับกับห้าโชว์รูมนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเวสป้าพัฒนาการนะครับผมเวสป้าลำลูกกาเวสป้าสะพานใหม่เวสป้ามีนบุรีและเวสป้ากิ่งแก้วนะครับเรานัดรวมตัวกันนะครับผมตั้งขบวนคาราวานกันที่เดอะเอลลี่รามอินทรานะครับอยู่ช่วงกมแปดกมเก้านะครับย้ำนะครับสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเท่านั้นนะครับถ้าลูกค้าที่ลงทะเบียนไม่ทันต้องบอกว่าขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆเพราะว่าตอนนี้แน่นมากๆเลยนะครับก็จากที่ดูรายชื่อแล้วเนี่ยสองร้อยกว่าคนได้นะครับแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบคันที่จะเข้ามาร่วมขบวนคาราวานกับเราวันนี้และ อี พี นี้เราจะมา unbox ถุงวีว่าราเวสป้าว่ามีอะไรได้บ้างนะครับผมอ่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราแกะเลยนะครับผมอันดับแรกเลยนะครับนี่นะครับที่ลูกค้านะครับหากันมากว่าเฮ้ยโชว์รูมไหนมีโชว์รูมไหนลงทะเบียนนะครับผมต้องมีเงื่อนไขด้วยนะครับต้องร่วมขบวนคาราวานกับเรานะครับลูกค้าถึงจะได้เซตนี้ไปด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปแกะ inbox กันนะครับผมปึ๊บออกมานะครับ ต้องบอกว่าสวยมากสวยงามมากปึ๊บนี่โอ้โหนี่นะครับผมเป็นผ้าเช็ดหน้านะครับผมแล้วก็สกรีนคำว่าเวสป้าจงเจริญนะครับนี่จะมีมาให้อยู่ทั้งหมดสามสีนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับสีเขียวขี้ม้าและก็สีแดงวายนะครับนี่นะครับก็แล้วแต่โชคและแต่ดวงที่ใครจะได้ด้วยนะเพราะว่าเราก็ไม่เห็นเหมือนกันเราก็จะจับถุงอันนี้ให้กับลูกค้าที่ลงทะเบียนกับทางเรานะครับผมผ้าก็ผ้าพันคอเนาะก็พับครึ่งได้นี่ปึ๊บโพกหัวก็ได้นะ ปึ๊บนี่นี่ครับแนวแนวนี่นะครับหรือจะพันคอนี่นะครับแนวแนวแนวอะไรอย่างเงี้ยเลยพับพับเนี่ยใครใครเรียนลูกเสือมาอย่างเงี้ยปึ๊บนี่โคตรเท่นะครับหรือว่าจะเหน็บใส่กางเกงก็ได้นะโอ้โหนี่เฮ้ยเรามาจากคาราวานเวสป้าจงเจริญนะครับผมนี่นะครับเหน็บได้เช็ดหน้าได้แต่ต้องเอาไปซักก่อนนะครับอ่ะนะครับโอเคแล้วก็มาดูในถุงอีกอ่ะมีอะไรบ้างนะครับในถุง ก็จะมีโอ้โหนี่นี่ก็เด็ดเหมือนกันนะครับเป็นสติกเกอร์นะครับอ่านะครับเป็นสติกเกอร์เวสป้าจงเจริญนะครับได้แล้วก็เอาไปติดที่รถเวสป้าของท่านนะครับนี่ อันนี้บอกว่ามาน้อยมากๆนะครับเพราะว่าจะได้ตามจำนวนคันนะไม่ได้ไม่ได้ทุกคนใครที่มาหนึ่งคนก็ได้หนึ่งคันใครที่มาสองคนก็ได้หนึ่งคันนะครับเพราะเราให้ตามจำนวนคันนะแล้วก็ ปึ๊บนี่ครับเป็นเสื้อนะครับ Viva La Vespa นะครับมีให้เหมือนกันหนึ่งตัวเลยนะครับอ่านี่ครับอันนี้เป็นเสื้อ Viva La Vespa เป็นของปีที่แล้วนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าปีนี้นะครับ Vespa Thailand เขาใจดีเขาก็จัดมาให้จัดหนักจัดเต็มเลยนะครับนี่นะครับข้างหลังก็จะเขียน Viva La Vespa Festival Caravan ปีสองพันยี่สิบสี่นะครับมีอยู่สามชิ้นนะครับแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนกับเรานะครับโดยที่เราจะตั้งคาราวานกันที่เดอะเอลลี่นะครับไปที่เจมห้าร้อยร่มเกล้านะครับผมภายในงานก็มีกิจกรรมมีซุ้มเล่นเกมด้วยนะครับก็ลูกค้าที่มาลงทะเบียนก็จะได้ในเรื่องของการ์ดนะครับมีห้าซุ้มนะครับถ้าใครที่เล่นชนะทุกเกมนะครับห้าท่านแรกรับตุ๊กตาตัวใหญ่ๆไปเลยนะครับผมโอ้โห และเท่านั้นยังไม่หมดนะครับเรามี lucky draw นะครับนี่นี่นี่ lucky draw นะครับลูกค้าก็เขียนชื่อนามสกุลเบอร์มือถือรุ่นรถแล้วก็เลขทะเบียนแล้วก็ลงทะเบียนไว้กับที่โชว์รูมไหนนะครับแล้วเราก็หย่อนลงไปในเจ้ากล่อง lucky draw นี้เลยนะครับนี่รางวัลใหญ่ต้องบอกว่าขออุบไว้ก่อนต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลยเพราะว่าทางเราเนี่ยมีสปอนเซอร์มาร่วมสนุกมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นโช้ค วาย เอส เอส ยาง Pirelli น้ำมันเครื่องแอมซอยนะครับน้ำมันอีนิรวมไปถึงเจ้าใหญ่เลยไฟแนนซ์กรุงศรีออโต้ลิสนะครับโอ้โหเป็นผู้สนับสนุนร่วมกันในงานนี้นะครับผมโอ้โหนี่ต้องบอกว่างานใหญ่มากๆเลยนะครับก็อย่าลืมนะครับวันที่แปดนะครับเรามีนัดกันนะครับลงทะเบียนบ่ายสองครึ่งนะครับแล้วก็คาราวานล้อหมุนสี่โมงเย็นนะครับต้องบอกว่าถ้าใครไปช้านะครับผมของหมดไม่รู้ด้วยนะนี่นะครับเพราะว่ามีจำนวนจำกัดพอดิบพอดีกับลูกค้าที่ลงทะเบียนไว้เท่านั้นเลยนะครับผมถ้าใครไม่ได้ลงทะเบียนนะครับหมดสิทธิ์รับของแน่นอนนะครับผมเวสป้าเดย์กรุงเทพคาราวานแคมปิ้งนะครับ